อยากจะให้คุณก้องนะคะว่าให้ความเชื่อมั่นนะคะว่าคนที่อยากจะมาทำธุรกิจค่ะให้ความมั่นใจว่าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะคะเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ฮะถูกต้องตามกฎหมายครับขออนุญาตมีสคบ
ค่ะใช่ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เรียบร้อยทุกอย่าง
ค่ะครูตีค่ะก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เคยเป็นอาชีพครูมาก่อนแล้วก็ทำ หลายอย่างนะคะก็ไม่เติบโตก็คือไม่มีเวลาของตัวเองนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ ไม่ไม่จะไปโน่นไปนี่ก็ไม่สามารถที่จะไปได้เพราะว่าติดงานนะคะ
ครับ
ก็เลยหาช่องทางนะคะว่าจะทำยังไงที่จะทำให้ตัวเองมีอิสระทางด้านเวลานะคะก็เลยศึกษางานออนไลน์ค่ะก็มาเจอแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าตอนเกษียณอายุอยากจะอยู่ใช้ชีวิตที่สุขสบายนะคะสามารถที่จะ เลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะที่ให้ให้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือสังคมค่ะให้คนอื่นที่ลำบากแล้วก็คนที่เป็นหนี้เป็นสินนะคะให้มีชีวิตที่การเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะให้ค่ะก็เลยมาเจอโปรเจกต์นะคะปลดหนี้นะคะของคุณก้องนะคะก็เคยติดตามรายการอายุน้อยร้อยล้านของคุณก้องมานะคะก็เลยรู้ที่คุณก้องสัมภาษณ์คนนะคะที่สองพันคนนะคะก็เลยประทับใจตรงนั้นว่าก็แบบเอ้ยสักวันเราต้องไปนั่งให้คุณก้องสัมภาษณ์แต่วันนี้ก็ดีใจว่าได้ได้มานั่งจริงๆนะคะ
นี่ไงนั่งกันแล้ว ครับ
ค่ะตรงนี้นะคะก็ภูมิใจนะคะที่ได้มาร่วมค่ะกับโปรเจกต์นะคะ ปลดหนี้นะคะของนะคะบริษัทอินดีมตรงนี้นะคะก็อยากจะให้คุณก้องนะคะว่า ให้ ความเชื่อมั่นนะคะว่าคนที่อยากจะมาทำธุรกิจค่ะร่วมธุรกิจโปรเจกต์ปลดหนี้ตรงนี้นะคะให้ความมั่นใจว่าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะคะ
ครับ
ว่านะคะเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ฮะถูกต้องตามกฎหมายครับขออนุญาตมีสคบ
ค่ะใช่ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เรียบร้อยทุกอย่างก็ผมเชื่อว่าก็คุณครูก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้หลายคนอาจได้ยินคำว่าเอ่อ
ค่ะ
work from home แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันคือ work everywhere นั่นหมายความว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถทำงานก็ได้เพราะตอนเนี้ยนับนับเดือนนี้แล้วนะธันวาพฤศจิกาสองห้าสองศูนย์คือ ห้าจี ได้มาพอ ห้าจี มาเต็มระบบแล้วมันไม่ใช่แค่โทรศัพท์ที่มันเร็วขึ้นมันหมายความว่าระบบเครือข่ายทุกอย่างมันเร็วขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบ เท่าเป็นอย่างต่ำนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะทำงานทุกที่บนโลกนี้ได้อย่างเร็วขึ้นว่าเราอยู่ตรงไหนก็ได้เพราะสำคัญที่สุดคือหลายคนอาจจะมาทำอินดีมหลายคนอาจจะหาธุรกิจที่สองอาชีพที่สามเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคืออยากปลดหนี้ถ้าปลดหนี้ก็ต้องไปดูว่ามันสามารถสร้างรายได้หรือเปล่าบางคนก็มารู้อย่างที่เรารู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดมันก็คือเวลาในชีวิตของคนเราคืออะไรมันเรียกคืนกลับมาได้อาจจะเรียกคืนกลับมาได้แต่สิ่งที่เรียกคืนกลับมาได้คือเวลานั่นหมายความว่าถ้าเวลาคือสิ่งมีค่าของเราแล้วเราอยากจะใช้เวลากับคนที่เรารักกับครอบครัวหรือกับตัวเราเองก็ต้องหาธุรกิจบางอย่างที่เราสามารถทำที่ไหนก็ได้โดยมีระบบมารองรับสิ่งที่อินดีมพยายามสร้างขึ้นมาเมื่อสองปีกว่าขึ้นมาก็คือว่าเพื่อให้ทุกคนสามารถทำธุรกิจได้อย่าง ง่ายที่สุดตรงไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้แล้วก็มีแพลตฟอร์มทุกอย่างมาเชื่อมเพื่อเราสามารถทำงานได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็อยากจะฝากอินดีมกับคุณครูแล้วก็สมาชิกทุกคนก็อยากที่เชื่อมั่นว่า เราก็ยังคงตั้งใจทำธุรกิจให้เป็นธุรกิจก็คือเราตั้งใจที่จะทำสินค้าให้ดีทำระบบให้ดีแล้วก็พัฒนาทีมงานทุกๆคนให้เติบโตไปพร้อมกับโลกที่มันหมุนเร็วเช่นนี้ก็ฝากอินดีมไว้ในหัวใจของทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะก็ทุกคนค่ะได้รับความเชื่อมั่นนะคะกับคุณก้องแล้วนะคะทีนี้ถ้าใครสนใจนะคะที่อยากจะร่วมธุรกิจนะคะกับทีมครูศรีเนาะก็ ติดต่อนะคะ แอดไลน์มา ใต้ล่างนี้แล้วก็ส่งคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้นะคะก็ติดต่อได้เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ